Refinn เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มอบสินเชื่อส่วนบุคคลถูกกฎหมายให้แก่ทุกคนได้ สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ Refinn เป็นเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่รวบรวมโปรโมชั่นจากธนาคารหลากหลายแห่ง เพื่อมาเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยให้เราได้เห็นชัดๆเลยว่า ธนาคารไหนมีโปรโมชั่นสินเชื่อส่วนบุคคล ดอกเบี้ยต่ำที่สุดและให้โปรที่ดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนได้รับอัตราดอกเบี้ยจากสินเชื่อส่วนบุคคลในอัตราที่ต่ำ ให้วงเงินกู้สูงสุด 5 เท่าของรายได้ ดอกเบี้ยพิเศษ 9.99% ต่อปี ระยะเวลาผ่อนจ่ายสูงสุดนาน 72 เดือน เงื่อนไขต้องมีอายุตั้งแต่ 20-60 ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทย Refinn ไม่ใช่สถาบันปล่อยกู้สินเชื่อ แต่เป็นเว็บแอปพลิเคชันของบริษัท Refinn International .com จำกัด ที่ก่อตั้งเมื่อปี 2560 จุดมุ่งมั่นของบริษัทนี้คือสร้างเว็บ Refinn สามารถเปรียบเทียบข้อมูลอัตราดอกเบี้ย ถูกที่สุด โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ด ของธนาคารชั้นนำทั้ง 15 แห่ง ให้ผู้ใช้ได้เห็นข้อมูลสรุปออนไลน์ทันที เพื่อช่วยให้คนไทยลดภาระหนี้สินและมีความมั่งคั่งมากขึ้น โดยได้ดอกเบี้ยถูกลง ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสมัครฟรีออนไลน์ ใช้บริการฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง รู้ผลอนุมัติเบื้องต้นแจ้งออนไลน์ ลดระยะเวลารอคอย ปลอดภัยข้อมูลไม่รั่วไหล เพราะมีการรักษาความปลอดภัย เป็นความลับสูงสุด ช่วยให้บริการจัดการเงินกู้สินเชื่อบ้านเป็นเรื่องง่าย ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลด้วย วิธีการใช้ Refinn เบื้องต้น 1. ค้นหาโปรโมชั่นฟรีได้ที่เว็บไซต์ Refinn 2. กรอกข้อมูลที่ต้องการให้ครบถ้วน 3. รอระบบประมวลผล 4. ระบบจะแสดงลำดับปล่อยกู้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้กับเราก่อน เราสามารถเลือกรูปแบบดอกเบี้ย ค่าใช้จ่ายวงเงิน ของสินเชื่อที่ต้องการได้เลย 5. เวลาที่เว็บไซต์แสดงข้อมูล ธนาคารต่างๆ อัตราดอกเบี้ย เอกสารที่ต้องใช้ เงื่อนไข แนะนำให้เพื่อนๆอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปรียบเทียบสินเชื่อเงินกู้ต่างๆ สามารถใช้บริการกับ Refinn เว็บแอปพลิเคชันได้เลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุด และไม่มีเวลาเดินทางไปที่สถาบันการเงิน สมัครได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าทำผ่านออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ หรือสินเชื่อส่วนบุคคล อ้อยแนะนำให้เพื่อนๆ กู้ที่เท่าจำเป็นและชำระจ่ายคืนไหว ถ้าอ้อยพูดตรงไหนตกหล่นไป เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยค่ะ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆนะคะ